เลย นี่ คนอย่างการิมนะ ไม่ให้ใครสบประมาทได้ง่ายๆแล้วก็ลืมมันไปหรอก รู้ตัวหรือเปล่า ว่าเธอน่ะดูหมิ่นฉันขนาดไหน ที่ปฏิเสธการแต่งงานของฉัน
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะได้โปรดเถอะ
นี่ อวดดีเกินไปแล้ว ถือตัวเป็นลูกสาวของฮัสซันใช่ไหม ถึงได้กล้าทำอย่างนี้
แล้วคนอย่างคุณเนี่ยคิดว่าเหมาะสมแล้วเหรอ ที่ใช้สิทธิ์ความเป็นหลานชายของดิฉัน คุณแต่งงานกับฉันก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คุณอย่านึกนะว่าฉันไม่รู้ คุณได้ทั้งฉันแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากแดดดี้ อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้พฤติกรรมของคุณกับผู้หญิงคนไหน อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้
พฤติกรรมอะไร
คนอะไร ฆ่าลูกฆ่าเมียได้ อย่าว่าแต่ให้เขาเป็นเพื่อนเลย ถ้าจะให้รู้จัก ยังรู้สึกสะอิดสะเอียนเต็มที การิม คุณเป็นคนที่น่าเกลียดน่าขยะแขยงมาก
นี่ เธอยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก
เลวมาก
โกรธอะไร โกรธเหรอที่ฉันคิดว่าเธอเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่อง ได้ ฉันจะให้โอกาสเธอพิสูจน์ ดูซิว่าลีลาที่แท้จริงเนี่ยมันช่ำชองขนาดไหน
ความคิดสกปรก สกปรกทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าชาติเนี้ยฉันไม่ได้พบกับคุณอีก ฉันจะถือว่าเป็นพรที่สูงสุดที่สวรรค์ประทานให้ทีเดียว
โอ้ย โอ้ยเจ๊ก้าทำไมกลับมาดึกจังเจ้าคะ เจ้านางชวนคุยต่อเหรอเจ้าคะ
เปล่า ฉันหลงทาง
หลงทางเหรอเจ้าคะ เจ๊ก้าหลงไปปีกตึกทางด้านโน้นเหรอเจ้าคะ
เปล่า ฉันขึ้นไปชั้นบน
ตายแล้วนั่นมันฝ่ายหน้านะเจ้าคะ
เมื่อฉันรู้มันก็สายเกินไปละ
หมายความว่ายังไงเจ้าคะ หมายความว่าเชคก้าได้พบกับท่านเชคการิมแล้วเหรอเจ้าคะอุ้ย
โชคร้ายจริงๆเลย ไหนใครบอกว่าเขาไปปารีสไง
โชคดีต่างหากละเจ้าคะ
โชคร้ายของฉันแท้ๆเลย เขา ไล่ฉันอย่างกับเป็นตัวอะไร
อุ้ย ไม่จริงหรอกมั้งเจ้าคะโอ้ยท่านเชคการิมอ่ะใจดีจะตายฝ่ายหน้านะเจ้าคะถึงจะเป็นเขตห่วงห้ามอุ้ยแต่ท่านก็ไม่ได้เข้มงวดเลยนะเจ้าคะโอ้ยยามีละยังเคยขึ้นไปต้อง 2-3 ครั้งแล้วเจ้าค่ะ แต่ไม่เจอท่านเชคการิมเลยนะเจ้าค่ะ ยามีระยังอยากขึ้นไปอีกสักครั้งเลยล่ะเจ้าค่ะ
ไม่เข้มงวดเหรอ
เจ้าค่ะ
มันก็แปลว่า เขาแกล้งฉันให้ฉันตกใจแทบตาย
โอ้ยท่านเชคการิมนะเจ้าค่ะงามสง่าสมเป็นชายชาตรีจริงๆ ผู้หญิงคนไหนนะเจ้าค่ะได้คุยกับท่านนะเจ้าค่ะอุ้ยมันได้ขึ้นสวรรค์เลยละเจ้าค่ะ
แค่คุยเท่านั้นเหรอยามิระ
เจ้าค่ะ
เกินไปละ
จริงๆนะเจ้าคะโอ้ยท่านเชคการิมนะเจ้าคะทรงเสน่ห์มากเลยเจ้าค่ะหนังไหนทุกคนในที่นี้เนี่ยเจ้าค่ะล้วนแต่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเมียท่านกันทั้งนั้นละเจ้าค่ะโอ้ย
บ้า บ้ากันไปแล้วแน่ๆเลย ผู้ชายคนนี้นะ งูพิษชัดๆถ้าว่ากันตามจริงแล้ว งูพิษยังมีพิษไม่ได้ครึ่งหนึ่งของผู้ชายคนนี้เลย
แปลกจริง ทำไมเชคก้าถึงไม่ชอบท่านเชคการิมนะเจ้าคะ
แล้วทำไมฉันต้องชอบเขาด้วยล่ะ
เชคก้าเจ้าคะ ต่างหูหายไปไหนข้างหนึ่งเจ้าคะ
ใจนะจะนางฟ้า
พรุ่งนี้พบกันนะเจ้าคะ ขอให้เชคก้านอนหลับฝันดี ฝันถึงท่านเชคการิมก็ได้เจ้าค่ะ
แล้วเรื่องอะไรฉันต้องไปฝันถึงเขาด้วยล่ะ
อ้าวก็เผื่อว่าเชคก้าจะได้เห็นท่านเชคการิมในด้านดีๆบ้างในความฝันยังไงล่ะเจ้าค่ะ
ไม่มีทางเลยยามิระ แค่ฉันได้เห็นหน้าเขา ก็หมายถึงฝันของฉันต่อไปต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆเลย ฉันยังไม่รู้ชื่อคุณเลย
ความบัง
อ๋อ
เอิญที่เรา
มันคงไม่สำคัญมั้งครับ ชื่อผมโหล แล้วชื่อคุณล่ะครับ
วันเวลา
ชื่อฉัน
หายไกลกัน
ก็โหลเหมือนกันค่ะ
มีความจริง อยู่ในใจ มากไปกว่านั้นแปลกใจที่มัน เกิดโดยไม่รู้ตัว
ว่าเธอน่ะดูหมิ่นฉันขนาดไหน ที่ปฏิเสธการแต่งงานของฉัน
ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนมีอะไร ทำให้ไว้วัน
ก็ไม่
ในแววตา บอกความหมายที่ไม่ต่างกัน อะไรที่มัน เกิดขึ้นอยู่ในหัวใจ สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ
พี่รอเจ้ามาคูหาตั้ง14 ปี เพื่อหวังว่าเจ้าน่ะจะยอมรับคำขอโทษของ